สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ สุดหรูสภาพงามๆหนึ่งในร้อยเลยครับ ตัวนี้กับ ViP Camry นะครับ สองจุดศูนย์ ออโต้ตัวท็อปสุดนะครับ มีม่านข้าง แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้า เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า นี่เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ วิ่งไปประมาณ สองแสน กิโลเมตรนะครับ ดูแลมาดีมากๆนะครับ ไม่เคยชน สีสวยเต็ม เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับไปเลยครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ เครดิตดีออกรถได้สบายเลยครับ ผ่อน สี่พันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ รถสวยรถคัดรถเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น ผมคัดและเช็คให้ครับ รวมถึงการันตีเกียร์เครื่องยนต์ให้อีกหนึ่งเดือนนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สีบรอนซ์ทองนะครับ ใครชอบคัมรี่นะครับ มาเลยครับ จัดไปถึกทนใช้ง่ายดูแลสบาย อะไรก็หาได้มากๆ สบายใจเลยครับตัวนี้ รถสวยมากๆนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้าม่านข้าง มีแอร์หลังนะครับ ระบบ Cruise Control พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ นี่เลยครับ นี่นี่ครับ งามๆแบบนี้นะครับ จัดไปครับ จัดไป สภาพดีมากๆนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราดูแลและบริการให้ทุกอย่างแน่นอนนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ เอกสารครบนะครับ จะสดจะผ่อน ใครยังชอบรถน้ำมันยังไม่ไปถึงไฟฟ้าก็กังวลอะไรก็มาทางรถน้ำมันได้เลยครับ ส่วนการคัดรถนี่ผมเช็คให้คัดให้นะครับ รถสวยนะครับ คันนี้มีแอร์หลังนะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย อัตรา สองจุดศูนย์ การกินน้ำมันในเมืองก็อยู่ประมาณ เก้าสิบ โดยประมาณนะครับ ถ้าออกนอกเมืองไหลๆก็ลอยๆ สัก สิบเอ็ดถึงสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนั่นแหละครับ ก็ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่าลองพิจารณานะครับ หรือท่านใดจะเอาไปติดแก๊สก็ถึกทนมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่า Camry ตัวนี้ทนแก๊สมากๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ ViP Camry ตัวนี้สวยสมบูรณ์ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยเกรด A เจ้าของเดิมเป็นด็อกเตอร์นะครับ นี่เลยครับ เขาก็ดูแลมาดีนะครับ ในระดับหนึ่งเลยนะครับพนักพิงก็ยังปรับไฟฟ้านะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ปรับไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะครับ สวยระดับนี้จะถูกใจสมาชิกที่กำลังหาทรงนี้แนวนี้หรือไม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นโฉม Minor Change นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า พนักพิงปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังจัดได้ครบนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ รุ่นนี้แอดมินเคยใช้ครับ สองสาม ปีติดแก๊สวิ่งถึกทนมากๆนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ วิ่งไปกับสุวรรณภูมิหัวหินนี่ไปกันทุกวันนะครับ ทนดูแลสบายๆครับ อะไรเยอะมากๆนะครับ จะเป็นอู่นอกอู่ในหรือในศูนย์ก็มีนะครับ โอ้ สวยงามสภาพดีจัดแบบนี้ก็ลองพิจารณานะครับ สดก็ได้ผ่อนก็ดีนะครับ ที่สำคัญคือกว้างดูดีมีระดับ ใครที่กำลังใช้งานนะครับ หาใช้งานนะครับ ตัวนี้สวยเหมาะสำหรับอาชีพข้าราชการนะครับ ดูหรูดูดีสไตล์ผู้ใหญ่ครับ แจ่มแน่นอนนะครับ กว้าง ViP สุดแจ่มแน่นอนนะครับ ถ้า Camry ไว้ใจได้ครับ แล้วก็ทนจริงๆครับ บอกเลยว่าทนทาน แม้กระทั่งติดแก๊สก็อึดถึกทนนะครับ และถ้าเป็นรถน้ำมันอย่างเดียวสบายใจเลย